งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางสีสุราช ขอรายงานผลการดำเนินงาน โครงการห้องสมุดกับการสร้างการเปลี่ยนแปลงในชุมชน ห้องสมุดสายใยชุมชน บ้านดงเมืองน้อย ตำบลดงเมือง ประจำเดือนตุลาคม 2568 โครงการห้องสมุดกับการสร้างการเปลี่ยนแปลงในชุมชน ห้องสมุดสายใยชุมชน เกิดขึ้นจากแนวคิดในการนำห้องสมุดออกไปเชื่อมโยงกับชุมชน ใช้แนวทางการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทั้งภาคประชาชน ครอบครัว กลุ่มเยาวชน ผู้สูงอายุ และภาคีเครือข่ายในพื้นที่ เพื่อสร้างระบบนิเวศการเรียนรู้ที่อบอุ่นและยั่งยืน ผ่านกิจกรรมที่เข้าถึงง่าย เหมาะสมกับบริบทของชุมชน ในห้วงเดือนตุลาคม บุคลากรสกรระดับอำเภอยางสีสุราช มีการลงพื้นที่ขับเคลื่อนกิจกรรม สกรอาสาพาใช้แอปพลิเคชัน ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันของรัฐบาล เช่นแอปพลิเคชันเป๋าตัง แอปพลิเคชันไทยดี เป็นต้น นอกจากนี้ยังให้บริการประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือในการลงทะเบียนคนละครึ่ง plus ณ ห้องสมุดสายใยชุมชน บ้านดงเมืองน้อย ตำบลดงเมือง อำเภอยางสีสุราช จังหวัดมหาสารคาม